สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ช่วงนี้บางโรงเรียนอาจจะได้เปิดเรียนออนไซต์ก็คือให้เด็กๆได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนตามปกติแล้วนะคะ ถ้ายังจำกันได้ช่วงที่เรียนออนไลน์ค่ะ จะมีปัญหาเรื่องว่าเด็กเครียด สมาธิสั้นเรียนไม่รู้เรื่องออกมาให้เราได้ยินเยอะมากเลยนะคะ ในจังหวะที่กำลังจะเปิดเรียนแบบปกติค่ะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ก็เตรียมพร้อมรับมือในเรื่องนี้ให้กับกลุ่มนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ มีการจัดอบรมค่ะ หลักสูตรการดูแลเด็กในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ อบรมให้กับเครือข่ายด้านเด็กแล้วก็บุคลากรค่ะ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ ผู้ที่ถูกผลกระทบกลุ่มหนึ่งก็คือเด็กๆค่ะ ทั้งปัญหาจากการเรียนออนไลน์ ปัญหาจากการได้รับวัคซีน หรือแม้แต่ว่าการติดเชื้อโควิดของพวกเขา ช่วงใกล้เปิดภาคเรียน ภาครัฐมีนโยบายให้นักเรียนนักศึกษา รวมถึงบุคลากรในสถานศึกษา เข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบ และกำชับให้มีการจัดระบบดูแลตามมาตรการโควิดภายในสถานศึกษาเพื่อรับการเปิดภาคเรียนในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจให้พร้อมรับมือกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด มีการจัดอบรมหลักสูตรการดูแลเด็กในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้กับบุคลากรภาคีเครือข่ายด้านเด็กและครอบครัวของสสส.อาทิ ผู้บริหารและครูของโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อสม.และเครือข่ายภาคสังคม ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ เนื้อหาของการอบรมเน้นการดูแลเด็ก เรื่องการทำอย่างไรเมื่อมีการเปิดโรงเรียนทั้งการดูแลสิ่งแวดล้อม โรงอาหารควรจัดให้นั่งแบบเว้นห่าง หรือสามารถนั่งรับประทานอาหารในสถานที่ต่างๆได้ ให้แยกจานชามแก้วช้อนของแต่ละคน โดยจัดเหลื่อมเวลาพักเพื่อลดความแออัดช่วงกิจกรรมพักกลางวัน วิธีการเรียนควรจัดห้องเรียนไม่ให้แออัด โต๊ะเรียนให้ตั้งโดยเว้นระยะห่าง หรือจัดระบบเรียนสลับช่วงเวลา สิ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือการป้องกันการติดเชื้อ การปรับตัวของครูและนักเรียนซึ่งต้องสวมใส่แมส และสร้างจุดล้างมืออย่างทั่วถึงค่ะ รวมถึงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่บุคลากรในโรงเรียนจำเป็นต้องได้รับการฉีดวัคซีนให้ครบทุกโดส และครบทุกคนค่ะ
ตั้งแต่ทางเข้าโรงเรียนนะคะ เด็กทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยมาโรงเรียน จะต้องมีช้อนรับประทานอาหารส่วนตัว มีแก้วน้ำส่วนตัว รวมถึงผ้าเช็ดอเนกประสงค์ส่วนตัวมาในโรงเรียน
ผู้อำนวยการสำนักสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพ สสส. รองศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์นันทวัฒน์สิทธิรักษ์บอกว่า เบื้องต้นเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 12 ปียังไม่มีวัคซีนรองรับ ตามหลักการแพทย์อาการของเด็กที่ติดเชื้อโควิดจะมีไม่มากนัก แต่สามารถแพร่เชื้อไปติดผู้ใหญ่ในครอบครัวได้ และเด็กโตที่อายุ 12 ปีขึ้นไปและมีการฉีดวัคซีนโควิดแล้วแต่ยังพบปัญหากรณีผู้ปกครองหรือตัวเด็กลังเลเรื่องการฉีดวัคซีนส่วนนี้คุณครูต้องอธิบายให้เข้าใจได้กรณีการฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดค่ะ โดยคุณครูจะต้องไม่ซ้ำเติมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือเด็กอย่างไม่ตั้งใจ และหากเกิดการติดเชื้อในโรงเรียน ครูจะมีแนวทางรับมือจัดการได้ทันที กุมารแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงวนิดาเปาอิน ซึ่งเป็นคณะกรรมการบริหารแผนคณะที่ 4 สสส. บอกว่าเมื่อโรงเรียนเปิดสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อม แบ่งเป็นเรื่องทางกายและการดูแลจิตใจของนักเรียน เรื่องทางกายคือการรักษาและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด ส่วนเรื่องทางใจต้องป้องกันไม่ให้เกิดการบูลลี่เด็กๆที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน การจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนต้องไม่เป็นเงื่อนไขหรือปัญหาในการไปโรงเรียนค่ะ ทางโรงเรียนไม่ควรขอให้ผู้ปกครองแจ้งว่านักเรียนคนใดผ่านการฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีน ซึ่งทุกคนควรอยู่ในมาตรการป้องกันแบบเดียวกัน เพราะแม้ได้รับวัคซีนก็ยังติดโรคได้นะคะ เมื่อต้องอยู่กับโรคโควิด โรคระบาดที่เรากำจัดมันออกไปไม่ได้ การติดเชื้อการแพร่ระบาดการรักษาจะวนเวียนอยู่กับคนไทยแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้เรียนรู้เตรียมพร้อมและปรับตัวที่จะอยู่กับโควิด เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ การอบรมนี้จะช่วยป้องกันเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปิดโรงเรียน และคาดหวังว่าจะทำให้ครูมีความเข้าใจที่ถูกต้อง เสริมความมั่นใจในการดูแลจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้ถูกสุขลักษณะปลอดภัย ซึ่งหลักสูตรนี้เปิดให้เรียนรู้ผ่านระบบ e-learning ค่ะ ผู้สนใจเข้าไปดูย้อนหลังเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเด็ก เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ การทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย ปลอดโรค ถือเป็นสิ่งสำคัญ
เป็นหลักสูตรที่จำเป็นนะคะ เตรียมพร้อมรับมือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองค่ะ แล้วก็บุคลากรทางการศึกษา ให้เข้าใจในสถานการณ์นี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัย อันนี้ก็ต้องย้ำเด็กๆด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect วันนี้สวัสดีค่ะ